โอเคกลับมาถิ่นเดิม
โดนวิญญาณแล้ว
เฮ้ยเราเดินดีกว่านะมันเก็บ stamina ไว้หนีดีกว่าวะ เหี้ยเจอแล้วไอ้เหี้ย
ใจแทบขาด
ปกป้องสัตว์
อะไร
เหี้ยพวกกูตะโกนเรียกตั้งนาน ตอนมึงตายมึงไปอยู่ไหนวะเพื่อน
ก็อยู่ห้องนั้นแหละพวกมึงวิ่งออกมาก่อน
ตายแล้วปิดไมค์เหรอตายแล้วแบบปิดไมค์ไว้
ใช่ตายแล้วปิดไมค์
โอ้โหห้องนี้อันตราย
เฮ้ย
ปิดไฟหาย
เหมือนกูเห็นขาตัวเดิมเลยอะ
จริงปะ
เราปิดไฟฉายแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ว้ายตัวใหม่
เฮ้ย เอาทำไมสตุ่มมา ห้องมัน detect เสียงว่ากูไม่อยากพูดมากว่ะไอ้เหี้ย
Hello it's me
ปิดเลยนะ โอ้ยทางตัน
ไอ้เหี้ย
แบบดังผีหันกลับไป ไม่เจอ
เชี่ยโผล่มาข้างหลังกูหานะอย่านะ ย้ำสแกกูเลยน้อง
มันมีซอกเหลือทางซ้ายมึงอะมันมีซอกให้ไป
ไม่มีหรอกมั้งมันคงไม่จำแบบนั้นหรอกไอ้เหี้ยไม่งั้นแบบกรี๊ดอะ
กูว่าห้องนี้ไม่มี
เฮียกระตุกอย่างนี้โหลดผีแล้วเนี่ย
ไปตรงนู้นไหม
ห้องข้างหน้ามีเลย
ไปข้างหน้าหรือเราจะไปตรงอุ้ย
ข้างหน้าเราเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครทำไร ใครทำไร
กลัวเหรอกลัวเปล่ากลัวเปล่ากลัวเด้
กู กูกลัว
กลัวเด้
ตัวดี
เออกลัวเด้
ตัน
หรือว่าเรายังไม่เคลียร์ภารกิจมันวะมันเลยยังไม่เปิด
ไม่ใช่ เราต้องหาห้องเรื่อยๆหาอะไรที่มันน่ากลัวถ่ายให้คนดูดูให้มันดูเสพบรรยากาศ ข้างหน้าอะไรวะน่ะเฟืองอ๋อไอ้เหี้ยกูเออเอง
ไฟ
ระวังซ้ายขวาให้ดี
ยี่บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงทางออกอยู่ไหนจำด้วยนะ เสียงอะไรอ่ะ
ถ้ามันใช้เซ็นเซอร์สั่งการโดย PLC แล้วก็
YAC ข้างหน้ามี
อาจารย์อยู่ไหน
ไม่มี เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังกล้องถ่ายไว้
เฮ้ย
ระเบิดเนี่ย ตามกูมาตามกูมา
โอ้ย
ตายแล้ว
เฟิร์ส เฟิร์สวิ่งเฟิร์สเฟิร์สได้ยินปะ
ผมไม่ได้ยิน เฟิร์ส
เอาได้ยินแค่คนที่ตายแล้วเหรอ
เออ
แบบแปลว่าคนถือกล้องห้ามตายเลยนี่
ใช่โอ้แต่เมื่อกี้เป็นไงแบบอันนั้นเกินไอ้เหี้ยระเบิดโยนเข้ามาเลยสัตว์
เหี้ยกูก็นึกว่าอะไรกูนึกว่าแบบแสงเทียนแสงไฟกูวิ่งเข้าไปหาไอ้สัตว์ระเบิด พระเจ้า เออ
กลัวขนาดนั้นเชียว
น้อง นินปิดประตูแล้วกลัวอะไรกลัวเลย But did you have to become fake on your video you were viral เฮีย ไม่
อืมเกิดใหม่เลย
ตอนที่หนึ่งไอ้เหี้ยมึง
ที่หนึ่ง
ไปยืนรออะไรอยู่กูเห็นแบบตัวกล้องแม่งจะปลิวขับแล้วเปิดออกมาโคตรเหี้ยเลย
ยืนรอไอ้เหี้ยเลยกูก็วิ่งตามมึงมันโยนใส่กู
แม่งโยนใส่กูหันไปดีไอ้เหี้ยก็ปลิวไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าแสงเทียนกูก็เลยวิ่งไปหา
เอาพี่ไปหาแล้วเปิดเนี่ยแบบโอเคแล้ว